สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Princess Connect re dive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย มันก็ได้อัปเดตตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับผม นั่นคือตู้ของคูกะนะครับผม คูกะในชุดญี่ปุ่นอยู่หรือยูกาตะนะครับผม เป็นตู้ที่ดีมากตู้นี้ เพราะมีคริสติน่ากับคูกะตัวใหม่นะครับผม ซึ่งโอกาสออกคริสติน่าคือ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ กับคูกะตัวใหม่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูกะตัวนี้เก่งไหม ผมบอกเลยว่าเก่งมากๆเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ย skill buff Union Burst ฟื้นฟู เอช พี ตัวเอง เพิ่มเกราะกายภาพ เพิ่มเกราะเวทให้เพื่อน ให้เพื่อนอ่ะ คือให้เพื่อนให้ตัวเองได้อ่ะ คือโคตรโกงเลยนะครับผม และนี่ก็คือเพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อนอีกต่างหาก และยังไม่พอนะครับ damage ใส่ศัตรูตัวเดียวในระยะ ในตัวเดียวคือ damage เวทด้วย แล้วเราป้องกันอีก คือเราป้องกันตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด หน่วยเนี่ย คือโคตรแรงเลยนะฮะ และนี่ครับผม เพิ่มพลังป้องกันเวทให้ตัวเองอีกตั้ง สองร้อยห้าสิบหก หน่วย คือเป็นตัวแท้งที่ buff เพื่อนและตีได้ โคตรดี เป็นตัว limit ที่ดีมาก แต่ผมยังไงผมก็อยากได้คริสติน่าอยู่ดี เพราะผมเจ็บกับคริสติน่ามาเยอะแล้ว ผมขอให้เธอออกให้ผมนะ อยากได้คริสติน่าเว้ย เอาจริงๆ คริสติน่าอยากให้มานะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มการเปิดกาชากับเกมนี้กันดีกว่านะครับผม อย่าทำร้ายผมเลยนะ เกมคุณดี ไม่เหมือนเกมแย่ๆบางเกมที่แม่งไม่ให้อะไรผมเลยนะครับผม งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ แค่ multi แรกกูก็เห็นความสิ้นหวังแล้วนะไอชิบหายเอ้ย โอ้โห multi แรกก็เห็นความสิ้นหวังอยู่ข้างหน้าเนี่ย อือหือ คริสติน่าก็ได้ คูกะไม่ต้องมาก็ได้ คริสติน่าก็ได้ โอ้โห ผมจะเกลือกับเกมนี้อีกกี่ตู้ ถามจริง ทุกๆครั้งที่ผมเปิดคลิปนี้เนี่ย ผมจะเปิดหน้า home ใช่ไหมหน้าหลักอ่ะ คือตัวละคร background ที่ผมเซตไว้นั่นคือตัวละครล่าสุดที่ผมเปิดได้จากตู้กาชา ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นคือมูอิมิ ซึ่งนั่นคือตัวละครจากตู้กาชาที่ผมเปิดได้ล่าสุดนะครับผม โอเค โอ้ น้ำตาจะไหล โอ้ย ตายแล้ว โอ้โห ไม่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 ใช่ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ โอ้ย จะร้องกันแล้วเนี่ย คูกะ ขอร้องแหละ มู มูอิมิก็ เออ มูอิมิผมยืนอยู่หน้าหลักมานานแล้ว อยากเปลี่ยนคนยืนบ้าง คริสติน่าก็ได้ ใครก็ได้ หมดแล้ว สี่พันห้าร้อย เพชร
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห แล้วแม่งดู ดูความเกลือ เงิน เงินตั้งเก้าทองหนึ่ง โอ้ ตาย ผมได้อีกแล้ว โอ้โห ตบมือให้กับตู้กาชาเกมนี้เลยนะครับผม เออ ไม่ออก ขนาดเรทอัพมันนี่ โอ้โห ผมเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมว่ามีอะไรน่าเติมไหม ถ้าเอาจริงๆนะ แม่งไม่มีเลยเว้ย ไอ้แพ็คน่าเติมเนี่ย คือแบบถ้าเติมก็เติมไอ้แพ็คพัน แต่แม่งก็แพงอยู่ดี ก็ไม่เติมอยู่ดี แม่งแพง เฮ้ย
新しい天皇破眼剣か。
เกมนี้ก็เกลืออีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม
どんな奴が相手でも
ตามสภาพนะฮะ
こいつがあれば私は無敵だ。
เออ
行くぞー。
มูอิมิ เธอคงต้องยืนอยู่หน้าหลักไปอีกนานแต่นานเลยนะครับผม กว่าจะมีตัวละครมาเปลี่ยนนะฮะ งั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ